โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2502 มีพื้นที่ 22 ไร่ 1 งาน 28 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลบางตะเถน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้นำในการก่อตั้งคือ ขุนขยันกิจการ ตราประจำโรงเรียน พระโสนโกลิวิสดิพิน ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใจสะอาด คติพจน์ของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญของโรงเรียน บรรยากาศน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ก้าวล้ำกีฬา ก้าวหน้าวิชาการ ประสานชุมชน หลีกพ้นยาเสพติด สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ชมพู ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นกระทุ่ม บุคลากร ฝ่ายบริหาร 6 คน ฝ่ายบริหารโรงเรียน นายอาราม มากระจัน ผู้อำนวยการโรงเรียนสองพี่น้องวิทยา นายวันชัยสวัสดิ์ทิพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นายธนะสุภพิมล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายประดิษฐ์โกมุทิยานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณและบริหารงานบุคคล นางรุ่งทิวาเกตดี รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและแผนงาน นายสุชาติกิษณชาญดี รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป ครู 45 คน พนักงานราชการ 2 คน อัตราจ้าง 5 คน นักการภารโรง 4 คน จำนวนนักเรียน 1,270 คน อาคารสถานที่ อาคารเรียนถาวร 4 หลัง อาคารโรงฝึกงาน 1 หลัง อาคารหอประชุม 1 หลัง อาคารคหกรรม 1 หลัง อาคารหอสมุด 1 หลัง บ้านพักครู 10 หลัง ความภาคภูมิใจของโรงเรียน ได้รับรางวัล โรงเรียนรางวัลพระราชทาน โรงเรียนมัธยมขนาดกลาง พุทธศักราช 2541 โรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ 1. สาระการเรียนรู้ภาษาไทย 2. สาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 3. สาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 4. สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ 5. สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 6. สาระการเรียนรู้การงาน อาชีพ และเทคโนโลยี 7. สาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา 8. สาระการเรียนรู้ศิลปะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2556 นักเรียนโรงเรียนสองพี่น้องวิทยา ต้องเป็นผู้มีคุณธรรม รอบรู้ด้านเทคโนโลยี ใฝ่เรียนใฝ่รู้ บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีคุณธรรมตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ พันธกิจ พัฒนาครู พัฒนาหลักสูตร จัดกระบวนการการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติ และการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครอง เป้าประสงค์ 1. นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียน ใฝ่รู้รักการอ่าน และการค้นคว้า 2. นักเรียนสามารถแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รู้จักคิด วิเคราะห์ 3. นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ 4. นักเรียนสามารถดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทย ได้อย่างมั่นใจ 5. นักเรียนสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ สามารถนำเสนอผลงานบูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างสร้างสรรค์ 6. นักเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรามีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ชัดเจน และเป็นกลไกสำคัญ ไปพร้อมกับการประกันคุณภาพการศึกษา ทำให้โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก อยู่ในระดับดีและดีมากทุกมาตรฐาน จากความมุ่งมั่นการทำงานเป็นทีม วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความร่วมมือของทุกฝ่าย โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา จึงเปรียบเสมือน แหล่งสะสมภูมิปัญญา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 ที่จะช่วยสานฝัน และพัฒนาทางการศึกษาของจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ก้าวเข้าสู่ผู้นำของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ผลงานที่ปรากฏของโรงเรียนสองพี่น้องวิทยาที่ประสบผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของชุมชน และมีผลงานที่ได้รับการยกย่องในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องจำนวนมาก นักเรียนได้รับรางวัลกีฬาระดับชาติ การแข่งขันวิชาการระดับเขตระดับภาคระดับชาติอย่างต่อเนื่องทุกปี
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมวันชัยสวัสดิ์ทิพย์รองผู้อำนวยการโรงเรียนสองพี่น้องวิทยานะครับ ได้นำคณะลูกเสือวิสามัญแล้วก็นักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนสองพี่น้องวิทยามาออกค่ายจิตอาสานะครับ วันนี้พวกเราพานักเรียนมาที่บริเวณ น้ำตกแม่ติ๋นนะครับ บนแม่สินศรีสัชนาลัยสุโขทัยเพื่อมาทำฝายชะลอน้ำนะครับดูจากเบื้องหลังนะเด็กๆทุกคนก็ มีความสุขกับการทำงานนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวโรงเรียนสองพี่น้องวิทยามัธยมศึกษาปีที่ 6 มาทำฝายน้ำค่ะ ที่ศูนย์ยาแฝก ที่ 2 แห่งที่ 2 จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ความสำเร็จในการบริหารโรงเรียน จนเป็นที่ยอมรับในสังคมครั้งนี้ ถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของบุคลากรโรงเรียนสองพี่น้องวิทยา ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศิษย์เก่า และชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างจริงใจ ซึ่งพวกเราครู และเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนสองพี่น้องวิทยาทุกคนจะขอให้คำมั่นที่จะรักษาความดี และร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนสองพี่น้องวิทยา ให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความภาคภูมิใจต่อไป โรงเรียนสองพี่น้องวิทยาขอต้อนรับ คณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 นำโดย คุณพิญโย สัพทอนันต์ คุณอนงค์ ประพฤติ คุณชรินทร์ ชัยรัตน์ คุณชิดนุชา ชัยรัตน์ ด้วยความยินดียิ่ง